สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในส่วนหมากม้าเทียมต่างๆนะครับ ว่าหมากม้าเทียมเนี่ยมีรูปแบบ ไหนบ้าง หมากรูปแรกที่เราจะสอนกันนะครับ ก็คือม้าเทียมโคนขุนพลนะครับ ม้าเทียมโคนขุนพลเนี่ยก็เป็นหมากที่มีคนนิยมใช้มากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาโคนขึ้นตรง งองูสามนะครับ ตรงนี้คือหมาก ม้าเทียมโคนขุนพลนะครับ ก็เป็นหมากที่แบบ เอาไว้ป้องกันนะครับ ส่วนใหญ่ม้าเทียมก็จะเป็นหนักไปทางป้องกันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือม้าเทียมโคนนายผลนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นม้าเทียมโคนนายผล ตรงนี้ก็จะเป็นรูปที่นิยมใช้แล้วก็เห็นกันบ่อยอีกรูปหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับที่เราจะมาทำความรู้จักก็คือ ม้าเทียมโคนขุนพลคู่หรือกระบองคู่นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ เอาโคนขึ้นมานะครับ ตรงนี้เพื่อเสริมการบุกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นม้าเทียมโคนผสมนะครับ ก็ม้าเทียมโคนผสมนี่ตรงนี้ก็เห็นเห็นบ่อยอีกรูปหนึ่งครับ ก็มีคนนิยมใช้มากนะครับ ก็มีอีกตัวอย่างนะครับ ก็คือม้าเทียมนอกแบบนะครับ ก็ประมาณนี้ ม้าเทียมนอกแบบ ก็เป็นการเดินนะครับ ปรับรูปหมากการบุก ม้าเทียมบรรเจิดฟ้านะครับ บรรเจิดฟ้า ก็แบบนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดแล้ว จะเป็นหมากในลักษณะนี้นะ ตรงนี้คือม้าเทียมบรรเจิดฟ้านะครับ ต่อไปเป็นม้าเทียมมาตรฐานนะครับ มาตรฐาน รูปมาตรฐานของม้าเทียมนะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นม้าเทียมมาตรฐาน ม้าเทียมเรียงพลนะครับ ม้าเทียมเรียงพลตรงนี้ก็ เป็นหมากที่เอาไว้ขึ้นเร็วๆนะครับ บุกเร็วๆ ก็นี่นี่มีคนนิยมใช้กันมาก เป็นหมากที่ขึ้นเร็วบุกเร็ว ชาร์จเร็วนะครับ เพราะมัน ในบรรดาหมากต่างๆ ผมว่าม้าเทียมเรียงพลนี่ขึ้นเร็วสุดละ มันไม่ต้องคิดอะไรมาก เดิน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 ไง ต่อไปเป็นม้าเทียมอิทธิฤทธิ์นะครับ อิทธิฤทธิ์นี่หมายถึงว่ามีฤทธิ์มีเดชนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นหมากที่คนนิยมอีกรูปแบบหนึ่ง สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็หมดละในส่วนของรูปหมากม้าเทียมต่างๆ ทีนี้เนี่ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าเอาไปปรับใช้ยังไงก็ลองไปใช้ดู สำหรับวิดีโอนี้คงต้องขอจบ การแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ